ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เมื่อคืนก็ ผลงานชกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ชกไปกับพี่ซุปเปอร์เล็กนะครับ แล้วก็แพ้น็อกยกที่1นะครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ แล้วก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนผิดหวัง ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ สบายดีครับ ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่า ก็รู้สึกเสียใจนิดนึง แต่ว่า ก็ ไม่มีอะไรครับ คนเรามันก็ต้อง เดินหน้าต่อไปครับ แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้ครับ หยุดผมไม่ได้ ก็หลายๆคนอาจจะบอกว่า อะไรนะ โดนเตะขาน็อกบ้าง โดนท้องน็อกบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อันที่จริงแล้วมันผมโดนฮุกนะครับ ตอนที่ผมโดนตะหลังตัวผมเก่งไว้ทันอยู่ครับ แต่ว่าตอนที่โดนผมโดนฮุก เข้าตรงนี้นะครับ พอโดนฮุกปุ๊บก็นั่นแหละเป๋ครับ เป๋ไปครับ แล้วก็ พื้นมันแบบเอียงเลยนะ มันก็เลยยืนไม่ไหว ก็เลยลงไปนอน ก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับว่า โดนจริงๆที่จริงๆแล้วที่ผมโดนนั้นโดนตอนไหน ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ ผมแพ้ไปครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ได้เสียหายอะไรครับ ผมไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าก่อนที่ผมจะชกผมก็พูดไว้แล้วนะครับว่า ผมแพ้ไปผมก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันก็ไม่ได้เสียอะไรจริงๆ เขาเป็นแชมป์อยู่แล้วนะ ผมก็แค่ ไปชกวัดระดับเฉยๆก็ได้รู้ว่าเรายังอีกห่างไกลจากความฝันนะครับ ก็ต้องซ้อมไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรหรอก คนที่ให้กำลังใจผมก็ขอบคุณมากครับ ส่วนคนที่ ไม่ได้ให้กำลังใจผมก็ เรื่องของคุณนะครับ ผมไม่ได้สนใจครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมตอนนี้ผมสบายมาก โอเคแล้ว สุดยอดครับ ไม่มีอะไร เราชกมวยก็มีแพ้มีชนะนะครับ คนไม่มีใครที่แบบชกมาตลอดแล้วก็ไม่เคยแพ้แล้วก็แบบได้แชมป์หรอก คนเรามันต้องแบบผ่านอุปสรรคอะไรเยอะแยะ ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก